ขอดูตัวสมิงพระราม อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าฝรั่งมังค้องทรงพระดำริว่า สมิงพระรามทหารของพระเจ้าราชาธิราช มีฝีมือดี ขี่ช้างม้าสันทัดชำนาญ ทำไฉนจะได้เห็นตัวสักครั้งหนึ่ง จึงให้ขุนนางพม่าจำทูลพระราชสารคุมเครื่องราชบรรณาการ มาถวายพระเจ้าราชาธิราช พระเจ้าราชาธิราชมีรับสั่งให้อ่านพระราชสารนั้นว่า เราได้ยินคนเล่าลือสรรเสริญว่า สมิงพระรามองอาจเข้มแข็ง ขี่ช้างและม้าสันทัดดี มีฝีมือนัก ตัวผู้เดียวอาจจะสู้คนได้เป็นร้อยเป็นพัน มีลักษณะอันงามสมเป็นทหารเอก เราจะขอดูตัวสักครั้งหนึ่ง เชิญสมเด็จพระเชษฐาธิราช จงให้สมิงพระรามมาโดยดีเถิด พระเจ้าราชาธิราชแจ้งแล้วก็ไม่ไว้วางพระทัย จึงให้มีพระราชสารตอบไปว่า ซึ่งน้องเรามีความปรารถนาจะใคร่ดูตัวสมิงพระรามนั้นก็พอจะได้อยู่ แต่เกรงเกลือกจะหาสัตว์มิได้ เหมือนเมื่อครั้งเจ้าสมิงนครอินทร์ ครั้นจะให้สมิงพระรามไปอีกเล่าก็เกรงอยู่ พระเจ้าฝรั่งมังค้องได้แจ้งในพระราชสารแล้ว ก็ทรงพระสวนตรัสว่า พระเจ้าราชาธิราชครั้งนี้ ตั้งแต่สมิงพ่อเพชร และสมิงนครอินทร์หาไม่แล้ว เปรียบประดุจพระเพลาพระพาหาขาดไปสิ่งละข้าง คงกริ่งพระทัยอยู่แล้ว ถ้าเราได้อำมาตย์ทินมณีกระรอดกับสมิงพระรามมา ทีนี้ก็เหมือนกับพระพาหาขาดสิ้น ดวงพระเนตรบอดไปข้างหนึ่ง ก็จะทำสงครามมิได้ ดุจดังพญาคชสารเท้าขาด ตรัสแล้วก็ให้แต่งพระราชสารอีกฉบับหนึ่ง ส่งไปยังพระเจ้าราชาธิราช พระราชสารนั้นความว่า ซึ่งสมเด็จพระเชษฐาธิราชทรงแคลงพระทัยเกลือกจะเป็นดุจดั่งเจ้าสมิงนครอินทร์นั้นก็ควรอยู่ แต่เรากับพระเชษฐาธิราชนี้ เป็นกษัตริย์ผู้ใหญ่อันประเสริฐ ยิ่งกว่าสามนตราชในประเทศธานีน้อยใหญ่ทั้งปวง และลักษณะของพระมหากษัตริย์นั้นคือ มีบุญญาภิสมภารอันยิ่ง เป็นเจ้าของเขตแดนในประเทศแห่งตน มีทะแกล้วทหารอันบริบูรณ์ในสงคราม อันหนึ่งซึ่งได้นามว่า พระมหากษัตริย์นั้น เพราะมีสัจธรรมเที่ยงแท้ สู้เสียชีวิตมิให้เสียสัตย์ พระเจ้าราชาธิราชได้แจ้งในพระราชสารนั้นแล้วก็ทรงเห็นว่า พระเจ้าฝรั่งมังค้องว่ากล่าวมานี้ โดยจริงหาเป็นกลอุบายไม่ ครั้นจะไม่ให้สมิงพระรามไป พม่าก็จะว่ากลัว จึงสั่งให้สมิงพระรามเข้ามาตรัสว่า บัดนี้พระเจ้าฝรั่งมังค้องมีพระราชสารว่ากล่าวมาเป็นสัตย์สุจริต ปรารถนาจะใคร่ดูตัวท่าน ท่านจงไปให้ทอดพระเนตรเถิด แต่ระมัดระวังตัวไว้อย่าวางใจทีเดียว สมิงพระรามรับใส่เกล้าแล้ว ก็ถวายบังคมลาออกมาที่อยู่ คิดว่า เราจะแต่งตัวเอาอาวุธซ่อนไปด้วยดังสมิงนครอินทร์นั้น พม่าก็รู้กลเสียแล้ว ทหารเฝ้าประตูค่ายก็จะค้นจับได้ จำจะต้องไปมือเปล่า เอาปากเป็นอาวุธ แม้นพระเจ้าฝรั่งมังค้องไม่ตั้งอยู่ในสัจธรรม จะให้ทหารทำร้ายเราประการใด เราคงจะคิดพูดผ่อนผันให้รอดตัวกลับมาจงได้ คิดแล้วก็จัดทหารคู่ใจมีฝีมือหลายสิบคน ให้แต่งเรือฉลากบาง พร้อมด้วยเครื่องอาวุธเตรียมไว้ สมิงพระรามก็แต่งตัวใส่เสื้อชมพู สอดแหวนเพชรเก้ายอดซ้ายขวา โพกผ้าชมพูขลิบทอง แล้วเอาแป้งหอมน้ำมันหอม เจือผงปลุกเสกอาคมมาปะหน้า บริกรรมร่ายมนต์คาถา เสร็จแล้วก็เข้ามากราบถวายบังคมลาพระเจ้าราชาธิราช พระเจ้าราชาธิราชตรัสอำนวยชัยประสาทพระพรให้ สมิงพระราม รับพระพรใส่เกล้าแล้วก็ถวายบังคมลามาลงเรือ ให้ทหารออกเรือตีกรรเชียงขึ้นไป ลอยลำอยู่ตรงหน้าค่ายพระเจ้าฝรั่งมังค้อง นายทัพนายกองพม่า ซึ่งลงเรืออยู่หน้าค่ายคอยรับสมิงพระรามอยู่นั้น ครั้นเห็นสมิงพระรามก็ออกเรือมาหา แจ้งความว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาโปรดท่านเป็นอันมาก มีรับสั่งให้ข้าพเจ้ามาคอยเชิญท่านขึ้นไปเฝ้าณค่ายบนบก ท่านอย่ามีความเคลือบแคลงสิ่งใดเลย สมิงพระรามได้ฟังก็ไม่สะดุ้งใจ ไม่ครั่นคร้าม สั่งให้ทหารตีกรรเชียงเรือขึ้นไปจอดหน้าฉนวน ให้ทหารเตรียมตัวคอยอยู่ นายทัพนายกองพาสมิงพระราม ขึ้นไปถึงประตูค่าย ทหารผู้รักษาประตูก็เข้าตรวจค้นดูตัวสมิงพระรามทั่วแล้ว ไม่มีอาวุธก็ให้เข้าไป สมิงพระรามก็เข้าไปณพลับพลาในค่าย ครั้นพระเจ้าฝรั่งมังค้องแจ้งว่า สมิงพระรามมาแล้วก็ดีพระทัย เสด็จออกทอดพระเนตรตรัสสรรเสริญว่า สมิงพระรามนี้ ได้ยินแต่ชื่อก็งามอยู่แล้ว แลบัดนี้มาได้เห็นตัวเล่า ก็มีลักษณะอันสมบูรณ์ สมเป็นทหารงามยิ่งนัก สมิงพระรามได้ฟังก็กราบทูลว่า พระองค์ตรัสชมข้าพเจ้าว่างามนั้น ข้าพเจ้ายังหาเห็นว่างามไม่ อันตัวข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้ อุปมา ดังวานรนั่งอยู่บนตอไม้อันไฟไหม้ จะงามฉันใด แม้นพระองค์จะใคร่ทอดพระเนตรข้าพเจ้าว่างามแล้ว ขอให้ทหารที่ดีออกมาสู้กันตัวต่อตัว ช้างต่อช้าง ม้าต่อม้า ให้ข้าพเจ้าได้กุมอาวุธ กลายแขนซ้ายย้ายแขนขวาแล้วเมื่อใด จึงจะทอดพระเนตร
เห็นซึ่งการงามของข้าพเจ้า
พระเจ้าฝรั่งมังค้องตรัสตอบว่า ซึ่งท่านพูดดังนี้ เรามีความยินดีนัก แต่การสงครามเปรียบดังฟองอัณฑชะ จะหมายแน่ว่าผู้ใดจะแพ้หรือชนะนั้นยังมิได้ ถ้าฝ่ายพม่าแพ้ก็จะเห็นงามของท่าน แต่ถ้าท่านเพลี่ยงพล้ำบาดเจ็บ โลหิตออกมิมาก แต่เพียงแมลงวันกินอิ่มหนึ่ง ก็จะผิดคำที่เราสัญญาไว้กับพระเชษฐาธิราช ตรัสแล้วจึงให้พระราชทานเครื่องทองกินหมากสำรับหนึ่ง ช้างผูกเครื่องคร่ำทองช้างหนึ่ง ให้แก่สมิงพระราม สมิงพระรามก็ถวายบังคมลา ขึ้นช้างกลับมาเฝ้าพระเจ้าราชาธิราช กราบทูลความให้ทราบทุกประการ พระเจ้าราชาธิราชแจ้งแล้วก็ยิ้มอยู่